สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ นี่วันนี้ชมดอยากจะมาแชร์ว่าหลายๆคนเนี่ยเริ่มแบบกำลังจะสิ้นปีแล้วใช่ปะก็จะมีคำถามหนึ่งที่แบบเป็นคำถามยอดฮิตของทุกปีเลยเนาะทุกคนว่าแบบเอ้ยคนที่ทำขนมขายเนี่ยปีหน้าเนี่ยสิ่งที่เขาจะต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวมีอะไรบ้าง ซึ่งในแต่ละปีอ่ะมันก็จะมี เขาเรียกอะไรแนวทางการปรับตัวเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะคะแต่ปีหน้าต้องเรียกอย่างนี้ปีหน้าหรือปีถัดๆไปแล้วกันเนาะสิ่งที่ชมดเชื่อว่าเราทุกคนจะต้องเรียนรู้นะคะในการทำขนมเพื่อที่จะขายเนี่ยมันจะแตกต่างกันออกไปมากขึ้นเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะคนลูกค้าเราส่วนใหญ่เนี่ยเขาเป็นคนที่เริ่มแบบมีความรู้ในการเข้าใจขนมมากขึ้นทุกคนลองคิดดูนะ ลองย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณแบบ ยุคที่ชมดแบบเพิ่งเข้ามาทำขนมก็ได้ มันจะเป็นอะไรที่แบบ ต้องเรียกว่ายังไงดีอะคือไม่ได้หลากหลายมากขนาดเนี้ยคือโลกมันไม่ได้ถึงกันมากขนาดนี้นึกออกปะคือโลกอินเทอร์เน็ตมันยังแบบไม่ได้ใกล้กันขนาดนี้การที่วันนี้มีโลกอินเทอร์เน็ตเข้ามามันทำให้เราทุกคนเนี่ยใกล้กันมากขึ้นใกล้กันถึงขนาดไหนใกล้กันแบบอุ๊ยเราไปรู้เลยว่าขนมประเทศนั้นเป็นยังไงขนมประเทศนี้เป็นยังไงเราสามารถเห็นได้ด้วยตาถูกปะแล้วคนที่เขาแบบมีความรู้ความเชี่ยวชาญอ่ะเขาก็จะรู้สึกว่า อุ้ยขนมตัวนี้น่าทำจังเลยแล้วเขาก็มาปรับปรุงมา develop อันนี้คือในมุมของคนที่ทำขนมขายแต่ในกรณีที่แล้วลูกค้าก็จะแบบมีความรู้เกี่ยวกับการทำขนม มากขึ้นเพราะเขาเริ่มเห็นคลิปถูกปะเขาเริ่มเห็นว่าวิกว่าจะได้ขนมตัวนี้มานี่มันแบบใช้เวลาในการทำ อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นคือรายละเอียดเยอะลองไปดูถูกปะคลิปในแบบพวก ช่องสีแดงอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะบอกเลยว่าเอ้ยคลิปตัวเนี้ยขนมตัวเนี้ยกว่าจะเกิดขึ้นมาเนี่ยต้องทำอะไรนะคะกว่าจะตีแป้งกว่าจะพับทบกว่าจะใส่ในพิมพ์กว่าจะนู่นจะนี่คือกว่าจะแบบทุกสิ่งอย่างอ่ะมันใช้อะไรบ้าง นะคะคนทานเองคนกินลูกค้าพูดง่ายๆคือก็มีความรู้ในการกินมากขึ้นนะก็ไม่ได้ไก่กาเหมือนแต่ก่อนเพราะฉะนั้น วันนี้คนที่ทำขนมขายในปีหน้าสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวนะวันนี้แบบมาสั้นๆเร็วๆนะคะก็คือ เราเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้และปรับตัวเลยคือหนึ่งเราก็ต้องเป็นนักชิมที่เก่งขึ้นทุกคนการที่วันนี้ลูกค้าเห็นนะคะลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเราเห็นเราก็ต้องเรียนรู้ว่า เพื่อนเราคนอื่นเนี่ยหรือคู่แข่งเราเนี่ยเขาไปถึงไหนแล้วเราก็ต้องไปซื้อมาชิมบ้างทุกคนนะคะไปบางทีไปประเทศนั้นนี้เนี่ยเป็นยังไงนะคะเราก็ไปดูบ้างอ่ะอันนี้คือสำคัญมากๆถ้าตัวชมดเองเนี่ยณปัจจุบันสมมติว่าไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศเลยแล้วจะหาข้อมูลจากไหนนอกจากความรู้ทางอินเทอร์เน็ตอ่ะสิ่งหนึ่งที่ตัวเองแชร์ส่วนตัวเลยนะคะคือการฝากหิ้วทุกคนการฝากคนอื่นหิ้วขนมมาหาเราทุกคนรู้ว่าแบบเฮ้ยขนมเนี่ยที่ประเทศนั้นนี้อ่ะเขามีอะไรนะคะคือแบบเรียกง่ายๆคือ ใครเขารับหิ้วเนี่ยเราฝากเขามาหมดเลย อันนี้คือเป็นเทคนิคหนึ่งนะอยากจะเอามาแชร์ให้กับทุกคนเพราะว่าตัวเองอ่ะก็อยู่ในลักษณะของธุรกิจประเภทเบเกอรี่แล้วก็พาตัวเองเติบโตขึ้นได้ในทุกปีนะคะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ชมดอยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนเลยนะคะไปดูบ้างว่าคนอื่นเขาทำอะไรโลกไปถึงไหนแล้วนะคะอันที่สองคือเราจะรู้เลยค่ะว่าลูกค้ามีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปในด้านการกินมากขึ้นนะคะการกินของเขาเนี่ยมันดูแตกต่างมากขึ้นนะอันนี้คือเทรนด์ในปีหน้าปีหน้าคนก็จะมีความรู้ในการกินในรูปแบบต่างๆมากขึ้นเช่นขนมไทยใช่ป่ะณปัจจุบันอะ ขนมไทยบ้านเราเองอะก็ไปต่างประเทศมากขึ้นนะคะสิ่งที่คนต่างชาติมาอยากกินเนี่ยเขาก็อาจจะอยากกินในรูปแบบของเบเกอรี่มากขึ้นเช่นแบบเอ้ยวันนี้คุณอาจจะทำแบบ มาการองรสข้าวเหนียวมะม่วงไหม ที่แบบรู้สึกมันมีความเป็นไทยขึ้นมาเห็นปะมันก็เป็นการประยุกต์แล้วก็ดัดแปลงมันคือแบบจริงๆอะ process ของเบเกอรี่เนาะเรียกว่าในปีถัดๆไปอะถ้าให้ชมด scope มาให้มันแคบๆเลยก็คือหนึ่งค่ะก็คือมันจะมีการประยุกต์ดัดแปลงมากขึ้นอาจจะเอา mix and match นะคะเป็นเบเกอรี่จ๋าๆแล้วก็เป็นขนมชาติใดชาติหนึ่งเนี่ยมาผสมผสานรวมกันนะคะก็ออกมาเป็นขนมใหม่ใช่ปะเช่นแบบช็อกโกแลตดูไบทำไมแบบต้องเป็นช็อกโกแลตดูไบนะคะเนี่ยอันนี้คือการผสมผสานทำไมถ้าถามตัวเชมดนะทำไมไม่เป็นช็อกโกแลตฝอยทองอะ น่าจะอร่อยนะคะเพราะว่ามันอยู่ในประเทศเราถูกไหมถ้าเป็นบ้านเราก็น่าจะเป็นแบบช็อกโกแลตฝอยทองกรอบเคลือบช็อกโกแลตใดๆเนี่ยมันก็อาจจะสามารถเป็นสินค้าตัวใหม่ได้อันนี้คือสิ่งที่อยากจะแชร์ก็คือการประยุกต์แล้วก็ดัดแปลงในตัวสินค้าที่เป็นเบเกอรี่นะคะอันนี้ก็เป็นเทรนด์ของปีหน้าแน่ๆอันที่2เลยก็คือการทำให้สินค้านะคะมีอายุสินค้าที่มันยาวนานมากขึ้นทำไมถึงกล้าพูดเรื่องนี้รู้ไหม ไม่ใช่เป็นเพียงเพราะว่าตัวเองอยู่ในวงการนี้เท่านั้นนะคะแต่มันเกิดจากการที่ตัวเชมดเองเนี่ยได้มีโอกาสนะคะคลุกคลีกับคนที่ทำขนมขายมาในแบบหลากหลายประเภทเลยค่ะแต่ปัญหาหลักใหญ่เลยที่ทุกคนเรียนมาแล้วแบบ ไม่สามารถทำขนมสินค้าตัวนั้นได้จริงมันไม่ใช่ว่าสูตรหรืออะไรไม่ดีนะแต่คือสิ่งหนึ่งอะเราไม่สามารถจัดเก็บในขบวนการนั้นๆได้เพราะ ไอ้โน้ตฮาวตรงนี้คือเราไม่รู้ถูกปะถามว่าทำไมเราถึงไม่รู้คือเวลาเราไปเรียนที่ใดที่หนึ่งอะเป้าหมายคือเขาต้องการให้เราทำขนมเป็นถูกไหมคะทำให้สูตรนั้นเนี่ยมันทำแล้วมันเกิดขึ้นจริงมันอร่อยเรารู้วิธีการทำรู้วิธีขบวนการต่างๆที่เราทำขึ้นมาเพราะฉะนั้นเป้าหมายของครูผู้สอนเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้เราทำขนมเป็นค่ะ process ในการขบวนการผลิตอ่ะมันอาจจะเป็นในแต่ละบุคคลเนาะเช่นการดีไซน์ว่าร้านเราเนี่ยเหมาะกับการทำสดหน้าร้านอ่ะคุณอาจจะไม่เจอปัญหานี้แต่ในกรณีที่อนาคตเราแบบอยากที่จะ ทำให้สินค้าของเราเนี่ยมันสามารถขายได้มากขึ้น ขายได้เติบโตมากขึ้น หรือแม้กระทั่งจะกระจายสาขาแค่จาก1สาขาไปเป็นสาขาที่2เนี่ยการรักษามาตรฐานต่างๆมันควรจะอยู่ในรูปแบบไหนต่างหากนะคะ ที่มันจะเหมาะสมอย่างหนึ่งที่เชฟมดเจอเลย แล้วก็เคยได้ยินมาจากแบบหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่เป็นนักเรียนในกลุ่ม private ก็คือเขาอะเคยไปทานอาหารร้านนั้นหนึ่งแล้วเขาก็รู้สึกว่าขนมร้านนี้มันค่อนข้างอร่อย แต่พอเขาไปทานอีกสาขาหนึ่งอะปัญหามันคือ ขนมมันไม่เหมือนเดิมทุกคน สิ่งที่ลูกค้าเขา feedback กลับมา คือเขาก็จะรู้สึกว่าไม่ไว้ใจ รู้สึกแคลงใจกับร้านร้านนี้ว่าเฮ้ยสาขาแรกอะทำไว้ดีมาก แต่สาขาที่2เนี่ยไม่สามารถทำในจุดนั้นได้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้เราทำขนมขายเป้าหมายของเราในปีถัดๆไปอะมันไม่ได้เหมือนเดิมอยู่แล้วถูกปะวันนี้คุณมี1สาขาคุณก๊อปปี้ตัวเอง เป็นตัวเองมา ได้ 100% ที่สาขาแรก สาขาที่2คุณจะทำยังไงให้คุณก๊อปปี้ได้ในสาขาที่2ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นปีถัดๆไปของเราอะที่เราจะเติบโตได้อะมันคือการที่เราสามารถจัดการเนาะจัดการในขบวนการผลิตขนมของเราได้ในปริมาณที่มากขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนั่นเอง เนาะเชฟมดสังเกตหลายๆคนนะคะที่แบบเติบโตขึ้นจากการขายขนมมักจะเข้ามาหาเชฟมดตอนนี้แหละตอนที่ทุกคนแบบว่าเชฟช่วยหน่อยไม่ไหวแล้วนะคะคือตอนนี้ที่ทำอยู่เจอปัญหา1 2 3อย่างเงี้ยแล้วก็บางทีอาจจะมีมากกว่านั้นคือ4 5 6 7 8 9 10นะคะมักจะเจอเพราะฉะนั้นปีหน้าที่อยากจะแชร์เลยก็คือ นอกจากจะเรียนรู้ปรับตัวแล้วนะคะในการแบบคุณจะไปซื้อขนมมาชิมหรือแม้กระทั่งคุณจะไปหาไอเดียต่างๆคุณจะไปเดินทางไปเองก็แล้วแต่นะคะหรือคุณจะฝากคนอื่นหิ้วอันนี้เป็นเทคนิคของเชฟมดเองนะ รวมไปถึงแม้กระทั่งวันนี้คุณมีเป้าหมายอะไรเนาะการประยุกต์ดัดแปลงขนมที่อยู่รอบด้านรอบตัวเชฟมดเชื่อว่าสำคัญมากๆเลยนะคะคุณที่จะหยิบจับสิ่งหนึ่งมา mix and match กันเนี่ยในอนาคตนะคะขนมมันใกล้กันประเทศต่างๆมันใกล้กันมากขึ้นการที่เราเห็นไอเดียประเทศนั้นแล้วมาบวกกับประเทศของเรา มันทำให้ขนมของเราอะสร้างจุดขายได้มากขึ้นมากๆๆๆนะคะอันนี้ก็อยากจะแชร์ส่วนเรื่องอายุสินค้ามันเป็นเรื่องที่คุณต้องจัดการแล้วมันจะมีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆเชฟมดมั่นใจว่ามันจะมีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะณปัจจุบันนะคะประเทศอื่นๆเขาเข้ามาขายขนมในบ้านเราได้ง่ายขึ้นได้มากขึ้นอ่ะเราไปดูแอปต่างๆนะคือเขาขายได้ง่ายมากอะแล้วกับคนในประเทศเราอะ ที่ไม่สามารถขายได้แบบเท่าเขาอะ เราต้องมีขบวนการอะไรแล้วแหละที่มาทำให้เรามีความรู้เรื่องนั้นมากขึ้นนะคะถ้าวันนี้คุณเปิดร้านเปิดสาขาขึ้นมา1อัน แล้วคุณจัดการได้ใน1 process นั่นแปลว่าคุณ success ใน1 step แล้วนะคะแต่ถ้าคุณอยากจะเติบโตมากขึ้น มันต้องไม่มีแค่อย่างเดียว มันต้องไม่มีแค่สาขาเดียวเนาะอันนี้ก็คือเอามาแชร์เอามาบอกให้กับนักเรียนนะคะคนที่ติดตามเพจเชฟมดอย่างที่เชฟมดบอกเลยเป้าหมายเชฟมดคืออยากให้คนนะคะที่ทำขนมเข้ามาทำขนมขายแล้วก็เติบโตจากจุดเดิมเนี่ยได้ดีมากขึ้นได้ไกลมากขึ้นเนาะเชฟมดเองก็เป็นคนนึงค่ะที่แบบต้องไม่หยุดพัฒนาตัวเองนะแบบอย่างณปัจจุบันเนี่ยคือพอตัวเองไม่รู้อะไรตัวเองจะแบบไปหาเรียนตลอด นะไปหาความรู้จากตรงนั้นตลอดหรือแม้กระทั่งการที่วันนี้แบบมาพูดกับทุกคนได้มันคือการที่ตัวเองแบบ ไปหาข้อมูลมาละแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มีประโยชน์แน่ๆเพราะตัวเองยังอยู่ในวงการที่ทำขนม เข้าสู่ปีที่19แล้วปีหน้านี่แบบ19ปีเต็มตัวเลยนะ <laughs> นะคะก็อยากจะบอกว่าอันนี้คือใช้มาตลอดจริงๆแล้วก็ปีหน้าเข้มข้น ปีหน้าเข้มข้นมากๆในเรื่องของการทำขนมในหลากหลายไอเดียมากๆขึ้นไม่ว่าจะเป็นแบบการ mix and match การทำขนมที่มีอยู่ละกันในท้องตลาดอะให้มีแบบอายุสินค้าที่แบบนานขึ้นจริงๆคำว่าอายุสินค้านานขึ้นที่หลายๆคนเข้าใจอะมันไม่ใช่แค่เรื่องของสารกันเสียนะทุกคนมันเป็นเรื่องของขบวนการจัดเก็บต่างๆเป็นเรื่องของสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ในการทำขนมในขบวนการหลักๆเรื่องความสะอาดเรื่องการเข้าใจโครงสร้างของตัวขนมมากขึ้นนะคะอันเนี้ยก็เลยแบบอยากจะบอกทุกคนสวัสดีค่ะคุณอะไรเนี่ยฮิวโก้เหรอสวัสดีนะคะมาจาก ช่อง YouTube นั่นเองเนาะอันนี้ก็เชมมาแชร์ให้ฟังสั้นๆนะคะวันนี้ถ้าใครที่สนใจเนื้อหาอันนี้แบบประชาสัมพันธ์นิดนึงใครที่สนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการทำให้อายุสินค้านานขึ้นเชมมีคอร์สเรียนนะคะคลาส TCBM เนี่ยตอนนี้คือ อยู่ใน part โบนัสแล้วก็โบนัสที่ชมดให้ไปอ่ะชมดเชื่อว่าตัวชมดเองก็ยังใช้อยู่นะคะแล้วก็ใช้อย่างได้ผลด้วยเนาะก็เดี๋ยวไปรอดูในโบนัสได้นะคะโบนัสก็จะเป็นการเก็บวัตถุดิบเลยค่ะที่ทำให้วัตถุดิบของเราเนี่ยดูสดใหม่มันไม่แบบสต็อกจมอ่ะคือบางทีบางคนเข้ามาทำขนมปุ๊บแบบสต็อกจมแล้วพอจมไปแล้วอ่ะมันดึงขึ้นยากบางทีคำว่าสต็อกจมอ่ะมันไม่ได้จมแค่เงินนะแต่มันจมไปเรื่องของแบบโหวัตถุดิบสต็อกกำลังจะหมดอายุหรือบางทีเอาเข้ามาแล้วอะดูแลจัดการได้ไม่ดีอย่างพวกถั่วหรืออะไรพวกเนี้ยมันก็มีปัญหาอย่างล่าสุดแบบชมแชร์คลิปมะพร้าวในการจัดเก็บใช่ปะทุกคนชอบมากเลยทุกคนแบบแชร์เยอะมากนะคะก็เป็นวิธีที่ใช้จริงๆถ้าใครอยากรู้เทคนิคที่แบบชมใช้วิธีไหนบ้างนะคะแต่ละ step by step มีบรรจุภัณฑ์อะไรที่เข้ามาช่วยหรือแม้กระทั่งการดูแลจัดเก็บยังไงนะคะชมอยู่ในคอร์ส TCBM นะคะทุกคนคือแบบ จะบอกว่าคือชัดมากนะคะเนี่ยจัดเต็มมากในคอร์สนี้อ่ะเนี่ยให้ทุกคนดูนะคะใครที่ดู live นี้ตอนนี้แบบ จริงๆเดือนนี้ มีจัดกับ private consult ไปแล้วเพราะว่าปกติคอร์สอื่นๆอาจจะไม่มีก็จะมีให้เป็นคอร์สนี้นะคะ private consult เนี่ยปกติอ่ะจะไม่ได้ให้ที่ไหนเลยนะคะให้เฉพาะคอร์สนี้คอร์สนี้ปกติราคาเต็ม 13,900 บาทค่ะ ถ้าเกิดใครที่สนใจแล้วแบบอยากเข้าไปเรียนรู้ด้วยกัน อยากเข้าแบบให้ชมดปรึกษาให้นะคะ เป็นที่ปรึกษาให้เกี่ยวกับตัวสินค้าของคุณนะ ก็สามารถได้รับสิทธิ์ราคาพิเศษพร้อม private consult เนี่ยเป็นรายชั่วโมงนะคะ ก็ให้สิทธิ์ไปอยู่ที่ราคา 5,900 บาท เออ คุ้มมาก ๆ เลยนะคะสำหรับคอร์สเรียนนี้ได้คอร์สเรียนที่มีตอนนี้คือ 30 กว่าชั่วโมงทุกคน 30 น่าจะ 32 ชั่วโมงนะคะ ยังไม่รวมโบนัสที่จะแถมให้ทุกคนไป ใครสนใจก็เข้าไปลงทะเบียนได้นะคะ 5,900 บาท ได้สิทธิ์ private consult นะคะ เป็นแบบออนไลน์ 1 ครั้งนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมง เออ ก็คุณเจอปัญหาอะไรคุณมาบอกชมดได้เลยชมดช่วยคุณไขปัญหาได้ทุกอย่างนะคะ วันนี้ไปแล้วทุกคนแล้วเจอกันใหม่ live หน้า วันนี้มาแบบสั้นๆ มาเร็วๆ เพราะว่าแบบค่ำแล้วเนาะค่ำแล้วคือจริงๆมาที่อื่นดูดิ คือมาคาเฟ่ทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าแบบเอออยากแชร์อันนี้ เพราะว่าหลาย ๆ คนน่าจะติดปัญหาแหละในการทำขนม แล้วก็แบบรู้สึกว่าเอ้ยปีหน้าปีหน้าจะทำอะไรดีนะคะ ก็ลองเอา 3 ข้อนี้ไปเนาะคือลองซื้อขนมที่อื่นมากินดูบ้างนะคะ เดี๋ยวนี้โลกมันใกล้กันมากแล้วนะคะ อันที่ 2 ก็คือลองดูไอเดียที่อยู่ในประเทศเราก่อน จับมา mix and match ระหว่างประเทศนั้นประเทศนี้ อย่างบางทีเราทำโดนัทอย่างเงี้ยเราอาจจะทำโดนัทไส้แบบเขาเรียกอะไรอะบางคนอาจจะบอกโดนัทไส้วานิลาใช่ป่ะเราอาจจะเป็นแบบ peak ไปกว่านั้น อาจจะเป็นไส้น้ำตาลโตนดไส้ครีมแบบมะพร้าวน้ำตาลโตนดอะไรพวกเนี้ยทำให้มันดูแบบมีความเป็นไทยใส่ความเป็นไทยมากขึ้นนะซอฟต์พาวเวอร์ของไทยอ่ะมันช่วยได้จริงๆทำให้คุณเป็นแบบกระแสได้เลยนะคะ อันที่ 3 คือเรื่องการจัดการทุกอย่างเลยทุกขบวนการต่อให้วันนี้ร้านคุณขายดี แต่คุณไม่เข้าใจเรื่องขบวนการจัดการ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการจัดการวัตถุดิบอายุสินค้าใด ๆ หรือแม้กระทั่งการดูแลลูกน้องต่างๆ การควบคุมคุณภาพเชมดบอกเลยว่าคอร์สเนี้ยคือตอบโจทย์มากๆๆนะคะ ก็ไปลงทะเบียนได้ เออ วันนี้ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ live หน้าค่ะ